ยกซ้ายก็จบ
สองต่อหนึ่งครับโอ้ เอาไพ่มาสืบกันเลยดึก <laughs> สองเท่าครับ มาดูฝั่งเกมสืบ แปะไปลูกนี้โอ้ยออกเอาสนามเทนนิสไหมหนู <laughs> สามสองครับ มาดู
บอลแล้วรุ่นเนี่ย
เจ้าเด็บเลยโอ้ยเน็ตปิงปองกันเลยนะกูว่าเนี่ย สามสามเท่าสามเท่าไปต่อครับปักเข้ามาลูกนี้เปิดด้วยซ้าย ยกมา ปักเข้ามาติดโลยังอยู่เจ้าอ้อยโอ้โห ต้องใช้มือได้ไหมลูกนี้เอามือเอามือเลย โอ้ยเมื่อย สี่สามครับ เอายกมาสวยปักลูกนี้เจ้าบอลง่ายๆยกมาโดดนี่ ได้เงียงนะ โดดเงียงใส่
แต้มแต้มตัวไหนนี่ เมื่อเสือเมื่อเสือเป๊ปซี่ชุดหนึ่ง
เอาไปเบอร์เไป
<laughs> เอาละครับมีราคาอีกแล้วครับ สี่ต่อห้าครับ ปักเข้ามาลูกนี้เอาเจ้าการเปิดสวยครับยกมาปักเอ้ย เจ้าอ้อยไม่ทันครับลูกนี้ เสียง่ายโดนกูแน่อ่ะอยากอยู่ไม่อยาก
เอาอย่างนี้เอา
ห้าเท่าครับ
โอเคโอเค
หกสี่เหรอ ป่าลูกนี้มาเจ้าการยังอยู่ครับยกมา ปักเข้าไปโอ้ย ยังไงซอยบอ
ยกขวามาหน้าขวานี่
ห้าต่อหกครับ ปักเข้ามา ยกหนึ่ง ยกสอง โดดปะทะกัน เจ้าอ๋อยยังนิ่งๆอยู่วิ่งลูกนี้ทังทันอยู่ การเปิดยกมา ข้ามเขียวมาเจ้าอ๋อยแตกหรือเปล่าโอ้ย เอามือไปสะกิดเน็ตซะแล้ว ปักเข้ามาลูกนี้เอาเจ้าอาโว ดูอะไรหรือเปล่าฮะ โอ้ เก่งจังเลยลูกอย่างนี้ ไปครับ ว้าว กระด้งกระด้งนะติดกระด้งไว้สักอันนะ <laughs> ปักเข้ามาเอาละครับเจ้าออย โยนมาลูกนี้ ยังอยู่ยังอยู่ไม่กล้าพลาดเลยฮะตอนนี้บอกเลย ออยไม่กล้าเตะเสียฮะ <laughs> เซิร์ฟปูลงกลางนิดนะ ดูเจ้าเดฟ เสิร์ฟมาลูกนี้เจ้าอ้อยบงเปิดมายกมาแงก นี่ไงอีแง่งอีแง่งอีแง่งทำไง เงี้ยวยังอยู่ ยังอยู่ เงี้ยว อ้าว อ้าว
ข้ามเขียวนะ
อ้าวออกทะเลอีกแล้วอ้าวเปิดสวยครับ ยกมาล้นๆโอ้โห เอาลิ้นเลียเอาก็ลงฮะลูกนี้ว่ากัน
พรุ่งนี้น้องได้แชมป์ไหมพงษ์
ปักเข้าไป ยกมาล้นๆอ้าวเสร็จเจ้าออยครับลูกนี้ อาดปักเข้าไปเอ้ยเอ้ยเอ้ยเกี่ยววะ นี่ไงโอ้ยนี่ก็กล้ามเนื้ออ่อนแรงอะ <laughs> ไปครับ พาราลิมปิกเกมครับไป โอ้โหหยอดลูกนี้หมดสิทธิ์ฮะ ใครแพ้จะไปเล่นรถดำกับเด็กน้อยครับไปไหนแล้ว ปักเข้าไป รถดำคือเมื่อไว้แต่ว่าว่าสิไปตายรถเอารถดำ ปั่นมาลูกนี้โอ้ เต็มเสิร์ฟเอาละครับยกหนึ่ง อ่าไม่ทันนะ ถอยหลังฟรีจวดจวด ดูเจ้าอามโยนนะ ปักเข้ามาเจ้าการเปิดซ้ายยกมา ก้ามเขียว โอ้ย ปาดใส่หน้าเกือบแตกฮะ ขนคิ้วหลุดไปแล้วครับเมื่อกี้ ปัดเข้าไป ยกหนึ่งยกสองเออ พูดออกมาพูดออกมา
ผมโดนแค่ครับ
เฮ้ย สิบสองสิบสามบ่ ไป ไปกันต่อปักวอยกหนึ่งยกสองเงาโอ้โห ไม่เอาอะไรซะแล้วเจ้าอ้อย ปั๊บมาเอา
จานเดฟน่ารักมากเพื่อนเป๊ปซี่น้องนะอยากจะเชียร์ดีๆนะเนี่ยอยากกินอยากอยากได้ยังอยากเดฟอยากตื้อไหนตื้อไหนดิ
ไม่ใช่หลุมครับมันเป็นหลุม ปักเข้ามา มาครับเจ้าอ้อยทำไงเนาะเพื่อเป๊ป
ยอดยอด
เพื่อเป๊ปซี่ เพื่อเป๊ปซี่
เป็นลมเป็นลมเสมอเป็นลมหน่อย
<laughs> ยังนอกจะเป็นลมแล้วฮะตอนนี้
เสมอเป็นลมหน่อยเออ
กองเชียร์ชอบใจฮะเอาเอาโยก
เป็นลมเป็นลม
ปาดแล้วลูกนี้เอ้ยยังอยู่ยังอยู่ ยังอยู่
เออ
เอา เอา
เป็นลมเสมอเป็นลม
แปรไปฮะลูกนี้ ยกมาเนียนๆอ่ะโอ้ยเลี้ยวแรงมาไหนหมด เลี้ยวแรงมาไหนหมดปักเข้ามาโอ้ เรียบร้อย ไปกันต่อครับ เอาละยกมาทำยังไงเนาะปักเลยยังอยู่เอ้ยเกี่ยวดิ ปาดเข้ามาขึ้นเอ้ยยังอยู่เอ้ยยังอยู่
เออเป็นลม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 
โอ้ยออกสารภาพหรือเปล่าครับเนี่ย สารภาพหรือยังนี่ โอ
เซเว่น้ เซเว่นเปิดปิดกี่โมงครับเนี่ย
ปักเข้าไป
เออไม่เปิดแล้วไม่เปิดแล้ว
ย กไปแล้ว ยอมแพ้ตัวนี้เอาเครื่องขวด
เก้าสาม
ไม่ได้ยินฮะ ปักเข้าไป ยก เออวงเอ้ยยังอยู่เดี๋ยวการทำไง แปรข้ามมาครับแปรข้ามกันแล้วฮะตอนนี้โอ้ระดับอื้อเฮ้ยเกี่ยวอีกแล้วเกี่ยวแล้วโอ้ยอื้อโอ้ยเกือบพวกขาม เกือบตายมึง หน้าหนีไปแล้วฮะเจ้าออย นี่ข้ามหัวนะครับ ตุ๊บ โอ้โห ชอบเกี่ยวออยมากกว่าฮะ ไปครับ เอาครับเปิดสวยครับยกมาจะเหลือเลยเอ้ยยังอยู่เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เต้แตกเต้แตก
รับได้ก็เซฮะ ถอดเสื้อแล้วถอดเสื้อแล้ว
เป็นลม เป็นลมหน่อยเร็ว
เสมอเป็นลมฮะว่างั้นข้างนอก อ๋อครับโอ้โห
หกศูนย์หกศูนย์
สิบหกยี่สิบครับ อีกแต้มเดียวเกมฮะ จะทำยังไงจะทำยังไงเอ้ย
มันไม่ได้สั้นไหน
สิบเจ็ดยี่สิบครับ สิบเจ็ดยี่สิบครับตอนนี้จะไปออกฝั่งไหนนะครับจะไปได้ตะปาน หรือเปล่านะฮะสิบเจ็ดยี่สิบ ปักเข้ามาเอาละเปิดหนึ่งครับยกมาล้นๆเออโอ้ยไม่ข้ามฮะ สิบแปดยี่สิบครับ
มวยลมตัวคนดูซะแล้วเนาะบาท
ใส่มวยล้มต้มคนดูหรือเปล่าครับสิบแปดยี่สิบปักเข้ามา เอ้ย ได้ ปักเข้ามาเอ้ยเอ้ย สิบแปดยี่สิบครับยังอยู่เอาไอ้พลาดหรือเปล่า เอ้ อ่าเก่งของเขาครับสิบเก้ายี่สิบครับ
ขานอกกำหัวแล้ว
หานอกหานอกสายหัวแล้วครับ สิบเก้ายี่สิบปักมาเอาแล้วครับลูกนี้เจ้าบุญการจะทำยังไงปิดเกมหานอกดีใจฮะโอ้โห
แก้วอะไรแก้วเลยแก้วเลย
รับไปหนึ่งแสนบาท
เอ้ย เอาป๋ามาป๋า
ขออนุญาตตัดจบเพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวีดัสสวัสดีครับ